ขึ้นมาเป็นเกียรติร่วมถ่ายภาพบนเวทีด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะ はい、ということで、えー、ドキュメント撮影を行いたいと思います。皆さん、ぜひステージの中央に寄っていただければと思います。
แฟนคลับครับ แฟนคลับทุกคนครับส่งเสียงหน่อยเลย ขอวิดีโอหน่อยนะฮะ
ขอสัญลักษณ์ infinity ด้วยนะคะ ขอสัญลักษณ์ infinity ด้วยค่ะ
ขอ infinity ด้วยนะครับ ว้าว สุดยอดนะครับขอภาพนิ่งนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ ขออีกกล้องนะครับ ขอกล้องไกลหน่อยนะครับ ขอกล้องไวหน่อยนะฮะ ถ้าได้แล้วให้สัญญาณด้วยนะครับเรียบร้อยนะครับ เอาละครับและรางวัลอีกหนึ่งรางวัลพิเศษนะครับเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ สิบ ปีเราจะมีรางวัล Golden Popular Award นะครับให้แก่บุคคลในแวดวงบันเทิงครับที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดนะครับและจะได้รับโล่